ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา วันนี้เรามาอยู่ในเกมไหมครับ เราจะมาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า ไม่ใช่ในแบบสิ เฮ้ย no ว่าอะไร อยู่ในโปรเจกต์นะคะ อยู่ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Build นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา คือในนี้นะคะ มันจะสุ่มมาให้1บล็อก ถูกละ1บล็อก คือเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ จะมีทั้งหมดในนี้4บล็อกนะคะ เรามาดูกันว่ามีบล็อกอะไรบ้าง จะมีบล็อก ถ้าเราสุ่มได้อันไหนจะต้องทำตามของมันนั่นเองนะ บล็อกแรกจะเป็นบล็อก Emerald นะคะ ถ้าเราได้บล็อก Emerald จะต้องสร้างนักแคทเกม ถ้าได้บล็อกเพชรจะต้องสร้างสัตว์ ถ้าได้บล็อกทองจะต้องสร้างสิ่งของ ถ้าได้บล็อก คือไปเรียกบล็อกอะไรอะไม่ใช่ บล็อก อะไรวะ ช่างมันเถอะ บล็อกน้ำเงินนะ จะได้ตัวการ์ตูน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มีครบไหม เดี๋ยว iron มาจากไหนอะไม่ใช่สิ ต้อง เดี๋ยวนะ ต้องเป็นบล็อก emerald ถูกไหมต้องเป็นบล็อก emerald แป๊บนึงเนาะ โอเค เรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ขอของดีของดีเดี๋ยวเราต้องเอานี้ไปทิ้งก่อน Oh my goodness เฮ้ยมีหลุมพอดี เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคทีสละมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า โอ้ยขอของดี ขอเก็บง่ายจึ๊บ เฮ้ยฟักทองสร้าง สิ่งของ โอ้โหก็ยังชั่วหน่อย โอ้ยให้ตายสิพัพยาเอ๋ย โอเค เดี๋ยวเราใส่ไปเหมือนเดิมก่อน โชคดีนะที่ไม่ได้สร้างตัวการ์ตูนพวกนี้ ผิดแล้วกับทำให้มันใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์หรือว่าสีกันเลย ไปเลย โอเคเสร็จแล้วเราว่าจะมาสร้างแปรงสีฟันพอมันง่ายนะ โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลย เดี๋ยวเราต้องหาตรงนี้จึ๊บจึ๊บ ให้แปรงสีฟันไปเลยที่สร้างง่ายมาก แต่ว่าเราจะเพิ่มความง่ายขึ้นมาโดยการ สลับสี ดีงามมากสวย นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างมันจึ๊บจึ๊บ นี่ไปสีฟัน ง่ายๆชิวๆนะ <laughs> ไปไม่ใช่อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แปรงเป็นยังไงอะประมาณนี้สิถูกแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไปไหมเดี๋ยวมาสร้างยาสีฟันให้ดีกว่า ยาสีฟันมันสร้างไงอะ สร้างไม่เป็น ไม่เคยสร้างยาสีฟัน เอาที่เราเอาสีก่อนเพราะว่ามัน ไม่ได้ มันไม่ได้ เดี๋ยว จึ๊บแล้วก็หดลงมา เฮ้ย เดี๋ยว นี่อย่างนี้ แล้วก็ เป็นสีฟ้าเราจะเท่ๆนิดนึงนะจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ นี่แปรงสีฟันเรา ช่างงดงามอีหลี แล้วก็เดี๋ยวเอาขนแปรงเป็นสี เฮ้ยฝาขวดสามารถจะเป็นสีอะไรอ่ะ เอาสีน้ำเงินแล้วกัน เฮ้ยแป๊บเดียวมืดเลยเหรอ ไม่โอเคเสร็จละ <laughs> คืออะไร อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ